คณะพระภิกษุสงฆ์และคณะสาธุชนผู้มีบุญ ได้ร่วมกิจกรรมสวดมนต์และปฏิบัติธรรม หมู่บ้านรักษาศีลห้า ประจำสัปดาห์ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีพระอาจารย์อรรถชัย วฑฺฒธมฺโม ประธานสงฆ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ได้นำสวดมนต์ทำวัดเย็น และสวดมนต์ในบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ด้วยความพร้อมเพรียงกัน ด้วยใจที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย พร้อมทั้งได้สวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธา พร้อมทั้งได้ปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เมตตาแสดงธรรมในหัวข้อเรื่องการอธิษฐานจิต ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ พร้อมกันนี้พระอาจารย์ยังได้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ไปทำหน้าที่เชิญชวนเยาวชนชาย ให้มาร่วมบวชในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังได้เชิญชวนให้ทุกคนได้ไปชักชวนเพื่อนกัลยาณมิตร ให้มาร่วมปฏิบัติธรรมกันเยอะๆ ซึ่งถือเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยการปฏิบัติธรรมค่ะ สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้า จัดขึ้นเพื่อให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันทำความดี สร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำความดี ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ